วัตถุอนามาสนะครับ สิ่งที่พระภิกษุไม่ควรจับต้องเนี่ยครับจะมีอะไรบ้างครับ ก็กราบเรียนเชิญอาจารย์ครับ
ครับ ในเรื่องของการรับเงินและทองอาจารย์ ธีรพันธ์ก็ได้กล่าวละเอียดแล้วนะครับ อันนี้ในส่วนนั้นคือกล่าวในส่วนที่เป็นอาบัติ ก็มีข้อยกเว้นท่านเรียกว่าอนาบัติที่ไม่เป็นอาบัติ ในกรณีซึ่งท่านผู้ถามถามมานั้น ว่าภิกษุ เนี่ยก็ ไม่เฉพาะภิกษุ รูปใดรูปหนึ่งนะครับก็คือภิกษุทั้งหมดนั่นแหละ เราก็จะไม่เจาะจงว่าเป็น เจ้าวาดหรือใครต่อใครวัดไหนยังไงเราไม่ได้พูดถึงในส่วนนั้นนะครับเราจะพูดถึงเฉพาะในส่วนที่เป็น พระวินัยที่เป็นสิกขาบทที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงบัญญัติไว้ เมื่อถามว่า ท่าน หยิบเงินแล้วก็แจกหรือโปรยอะไรก็แล้วแต่ในส่วนเหล่านั้นนี่ เป็นอาบัติไหมกรณีซึ่งเป็นอาบัติที่ชัดเจนก็คือ รับเงินและทอง แล้วก็ให้ผู้อื่นรับเงินและทอง หรือยินดีในเงินและทองที่ผู้อื่นเก็บไว้เพื่อตน ในสิกขาบทที่8นิชยปาจิตตีโกศยวรรคนั้นอาจารย์ ธีรพันธ์ก็ได้พูดชัดเจนแล้วว่าเป็นอาบัติ คราวนี้ในส่วนที่เป็นอนาบัติคือไม่เป็นอาบัตินั้นก็มีข้อยกเว้นอยู่ว่า เงินทองนั้นตกอยู่ในวัด หรือในที่อยู่ จะหยิบเองก็ดีหรือใช้ให้คนอื่นหยิบก็ดี ด้วยตั้งใจว่าจะเก็บไว้ให้เจ้าของ อันนี้ก็ไม่เป็นอาบัตินิสกิยปาจิตตี แต่ถ้าหากว่าไม่เก็บท่านปรับอาบัติปาจิตตี เพราะไม่เก็บของนั้นแต่ถ้าหากนอกวัด ก็ห้ามเก็บแต่ว่าถ้าเก็บในที่อยู่ ถ้าตกในที่อยู่ก็ต้องเก็บไว้ ท่านไม่ปรับอาบัตินิสกิยปาจิตตี แต่ถ้าหากว่าไม่เก็บ ท่านปรับอาบัติ โทษทีถ้าหากว่า ไม่เก็บ ท่านปรับอาบัติ ปาจิตตีถ้าเก็บไว้ไม่เป็นอาบัตินะครับ อีกอันหนึ่งก็คือว่าวิกลจริต อันนี้รับเงินและทองก็ไม่เป็นอาบัติ และอีกข้อหนึ่งก็คือเป็นอาทิกัมมิกะหมายความว่าเป็นผู้ ทำผิดครั้งแรก ในการทำผิดครั้งแรกนั้นพระองค์ก็ทรงยกเว้น ใน3กรณีนี้ นะครับ คราวนี้ประเด็นว่า เอาละสมมุติว่าท่านไม่ได้รับเงินรับทองมาเป็นของท่านแล้ว แต่ว่า กลายว่าเป็นเงินเป็นทองเงินทองที่ชาวบ้านเขานำมาในขณะนั้น และท่านก็เป็นผู้แจก สมมุตินะครับว่าท่านเป็นผู้แจกโดยที่ท่านไม่ได้รับมาก่อนแต่มารับเอาตอนนี้แหละรับเอาตอนนี้ รับเงินรับทองก็เป็นอาบัติอยู่แล้ว แต่ในกรณีซึ่ง ชาวบ้านเขานำมาแล้วก็มารวมๆกันไว้ท่านก็ไปหยิบไปจับแล้วก็แจก จะด้วย เหตุผลใดก็แล้วแต่ ในกรณีนี้เนี่ย ท่านปรับอาบัติทุกกฎเพราะว่าไม่ได้เป็นของของตน นะครับไม่ได้เป็นของของตน กรณีเงินและทองนั้นที่ปรับอาบัตินิสยปาจิตตีนั้น เฉพาะที่เป็นของของตน เป็นนิสกิยปาจิตตี แต่ว่าเป็นของคนอื่น เราไปจับต้องนั้นไม่ได้ปรับอาบัตินิสยปาจิตตีแต่ปรับอาบัติทุกกฎ นะครับก็เป็นอาบัติอยู่ดีนั่นแหละ เพราะอะไรเพราะว่าถ้าหากว่าเป็น สิ่งของของคนอื่น เป็นเงินและทองของบุคคลอื่น ภิกษุไปจับ เราจะเอาของคนอื่นนั้นมาสละท่ามกลางสงฆ์ไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่ของเรานี่ พระองค์ก็ไม่ปรับอาบัติในส่วนนิสยปาจิตตีละแต่ว่าทรงปรับอาบัติในส่วนที่เป็นอาบัติทุกกฎ แต่เมื่อไปแตะต้องหรือว่าไปจับสิ่งของนั้นเรียกว่าเป็นวัตถุอนามาสนะครับ สมมติว่ารับเพื่อสงฆ์อย่างนี้ก็ไม่ได้ปรับเป็นนิสยปาจิตตีแต่ก็ปรับเป็น ทุกกฎ อันนี้ในกรณีซึ่งอาจารย์วิชัยถามว่า อะไรบ้างที่ภิกษุไม่ควรจับต้องก็ที่เรียกว่าเป็นวัตถุอนามาส วัตถุอนามาสวัตถุที่ไม่พึงจับต้องนั้นแน่นอนอันหนึ่งก็คือเงินและทองนั่นแหละ ถ้าภิกษุไปจับต้องเข้า ท่านปรับอาบัติทุกกฎ เงินและทองนั้น ไม่ใช่เป็นของของตน อาบัติทุกกฎถ้าเงินและทองนั้นเป็นของของตน ท่านปรับเป็นนิสยปาจิตตี นอกจากนั้นสิ่งที่ไม่ควรจับต้องที่เรียกว่าเป็นวัตถุอนามาสนั้น ก็มี แก้วต่างๆนะครับพวก มุกดาหรือว่าแก้วมณี ไพฑูรย์ แม้สังที่เขาขัด ให้เกิดความสวยงามแวววาวนั่นแหละไปจับก็ผิด ศิลาคำว่าศิลาก็คือเป็นเครื่องประดับ ทำให้สวยงามแล้วภิกษุไปจับต้องเข้าก็เป็นอาบัติ และแก้วอื่นๆจะเป็นพวกทับทิมเป็นแก้วลายแก้วอะไรก็แล้วแต่ที่มีค่าแล้วก็เขาใช้ประดับกันอยู่นั้นภิกษุจับต้องก็เป็นอาบัติเป็นวัตถุอนามาส อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในเรื่องของผ้านุ่งผ้าห่มของผู้หญิง อันนี้เราไปจับต้อง เขาวางไว้อย่างนี้หรือเราเห็นเราเดินเข้าไปก็ไปจับ อันนี้ท่านก็ปรับอาบัติทุกกฎเหมือนกันเครื่องประดับต่างๆของผู้หญิง อันนี้ก็ปรับเป็นอาบัติทุกกฎเป็นวัตถุอนามาสถ้าหากว่าจับต้อง หรือตุ๊กตาตุ๊กตาที่เป็นรูปต่างๆที่จะทำด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับจะทำด้วยไม้ทำด้วยหุ่นขี้ผึ้งหรือว่าทำ ด้วย หินด้วยหยกอะไรก็แล้วแต่ถ้าหากว่าไปจับท่านก็ปรับเป็น อาบัติทุกกฎท่านเรียกว่าเป็นวัตถุอนามาส หรือว่าเขาแกะสลักหินอย่างใครเคยไปกัมพูชานี่ก็จะไปดูว่าเขา แกะสลักนางอัปสรที่ยืนเรียงรายอยู่ อันนั้นไปจับถ้าเป็นภิกษุนะครับเป็นคฤหัสถ์ก็ไม่ได้อยู่ในประเด็นนี้ ถ้าไปจับก็เป็นอาบัติทุกกฎเป็นวัตถุอนามาสนะครับอีกอันหนึ่งก็คือมารดาเนี่ยคือแม่ของเราเนี่ย เมื่อลูกไปบวช ก็ในฐานะที่เป็นมารดากับบุตร ถ้าภิกษุนั้นไปจับต้องกายของมารดา โดยที่ไม่มีจิตกำหนัด แต่ด้วย ความรู้สึกผูกพัน ในฐานะแม่กับลูกอันนี้ท่านปรับอาบัติทุกกฎ แต่ถ้าหากว่าเกิดกำหนัด มีความรู้สึก ยินดีพอใจเกินไปกว่าความเป็นมารดาและบุตร ท่านปรับอาบัติ สังฆาทิเศษ นะครับอันนี้ตามที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ท่านเรียกว่าเป็นวัตถุอนามาส วัตถุอนามาสก็คือวัตถุที่ภิกษุไม่ควรจับต้อง แล้วประเด็นที่ถามว่าภิกษุจับเงินแล้วก็นำไปแจกซึ่งไม่ได้เป็นของของตนละ อันนั้นก็เป็นอาบัติทุกกฎก็ทำไม่ได้อยู่ดีนะครับไม่ได้เป็นกิจที่พระพุทธเจ้าทรงพุทธานุญาตไว้ ประเด็นใดก็ตามที่จะต้องวินิจฉัยว่าเป็นอาบัติหรือไม่เป็นอาบัตินั้นก็ไม่ขึ้นอยู่กับที่เราจะต้องวินิจฉัย หรือไม่ได้เป็นไปตามความต้องการของพวกเราแต่ว่า จะต้องพิจารณาถึงว่าพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไปว่าอย่างไรในการที่จะทรงห้ามและทรงอนุญาต จะต้องนึกถึงพระวินัยว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ ทรงอนุญาตหรือไม่ได้อนุญาตอย่างไรแม้ สิ่งใดก็ตามที่ ไม่ได้อนุญาตไว้ในสมัยพุทธกาลแต่ว่าไปเข้ากับสิ่งที่พระองค์ทรงอนุญาต สิ่งนั้นก็สามารถประพฤติปฏิบัติตามได้ไม่ผิดแต่ถ้าหากว่าไปเข้ากับสิ่งที่พระองค์ทรงห้ามสิ่งนั้นทำไม่ได้ เพราะเป็นสิ่งที่ผิด เราจะต้องวินิจฉัยแล้วก็ นึกถึง ที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ เท่านั้นเอง ไม่ได้บัญญัติ โดยเรามาคิดเอาเองก็คือ ไม่ได้ตัดสินโดยที่เรามาคิดเอาเอง ต้อง ถามว่าพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ว่าอย่างไร แล้วก็ทรงอนุญาตไว้ว่าอย่างไร ก็ต้องประพฤติปฏิบัติตามนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลสมัย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความพอใจ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เหตุการณ์ใดๆทั้งสิ้น ถ้าหากว่าไม่ได้บัญญัติไว้ว่าทำได้ ก็ทำไม่ได้ ถ้าบัญญัติว่าทำได้ก็ทำได้ บัญญัติห้ามไว้อย่างไรก็ต้องเป็นอย่างนั้น หรือในบางกรณีเนี่ย ถ้าหากว่าเราไม่รู้จริงๆว่าพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ว่าอย่างไร ก็ต้องคิด หรือว่าทำความเข้าใจเอาเองว่าถ้าพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงบัญญัติ โทษที ถ้าพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงยังพระชนอยู่นั้นเนี่ย ในเรื่องนี้พระองค์จะทรง อนุโมทนาด้วยไหม หรือว่าพระองค์จะทรงประณามว่า โมฆะบุรุษ ก็คือบุรุษผู้ว่างเปล่าจากประโยชน์ทำการในสิ่งที่ไม่ควรทำการ ก็คือกระทำในสิ่งที่ไม่เป็นไปเพื่อการขัดเกลา นะครับ ก็มีหลักการเปรียบเทียบอยู่ว่าการกระทำนั้นเนี่ยเป็นไปเพื่อสะสมกองกิเลสไหม เป็นไปเพื่อ ประกอบด้วยทุกข์ไหม เป็นไปเพื่อ ความอยากใหญ่ไหม เป็นไปเพื่อความมักน้อยสันโดษไหม เป็นไปเพื่อการคลุกคลีด้วยหมู่ไหม เป็นไปเพื่อความเกียจคร้านไหม เป็นไปเพื่อความที่เป็นคนเลี้ยงยากไหม นะครับ ก็มีข้อเปรียบเทียบอย่างนี้อยู่ ก็พิจารณาเองว่าควรเป็นหรือไม่ควรเป็น ควรประพฤติหรือไม่ควรประพฤติ เป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ อันนี้เป็นต้นนะครับ